สวัสดีครับ ผมนายวรเมธ น้อยน้ำเที่ยงจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการลงทุน ในแบบของผมนะครับ การลงทุนในแบบของผม ก็คือจะลงทุนเป็นแบบ VI ก็คือเน้นคุณค่า และความมั่นคงของบริษัทนั้นเป็นหลัก ผมเนี่ย จะดูว่าบริษัทนั้น มีแนวคิดอย่างไร มีทัศนคติอย่างไร มีการบริหารอย่างไร นะครับ ผมเชื่อว่า ไอ้การลงทุนแบบเนี้ย มันเหมือนการปลูกต้นไม้ครับ ถ้าเรารดน้ำอย่างดีพรวนดินอย่างดี สังเกตมันอย่างดี รักษามันอย่างดีเนี่ย มันจะกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ ทั้งบังลม ทั้งออกดอกออกผลให้เรากิน ให้เรา เอาไปทำนู่นทำนี่ได้อีกมากมาย เอาไปสร้างบ้านหรือเอาไปทำอะไรก็ได้ฮะ มันจะเป็นประโยชน์ต่อผมในอนาคตอย่างแน่นอนในการลงทุนแบบนี้ฮะ ผมจะลงทุนเป็น3 step นะครับ ก็คือ step ที่1หาความรู้ครับ หาความรู้พื้นฐานให้แน่นๆเลย เพราะว่าผมเป็นคนพื้นฐานน้อยมากๆ ถึงขั้นติดลบไปเลย หลายอย่างใน คลาสเนี่ย บางทีมันพื้นฐานจนแบบ มือใหม่ ยังไงก็ต้องรู้แต่ ผมติดลบอะ <laughs> บางอันผมไม่รู้จริงๆ ง่ายๆแบบง่ายง่ายมากๆอะ แต่ผมก็ยังงงอยู่ดี เพราะฉะนั้นผมจะ ไปปูพื้นฐานให้เสร็จก่อน ค่อยมาลงทุนนะครับ step ที่2ผมจะเริ่มจากเวลง่ายๆก่อน ให้เหมาะกับความรู้ผม เริ่มจากสิ่งที่มัน ใช้พื้นฐาน ไม่เยอะเสี่ยงน้อยๆ ก่อนเป็นอันดับแรก แล้วเมื่อ ลงทุนไปได้สักพักเฮ้ยพอมีประสบการณ์แล้ว พอเล่นเป็น พอลงทุนเป็น ดู แนวโน้มดูนู่นนี่นั่นเป็นละ ผมค่อยไป ถัดไป ผมจะ ไล่จากเลเวล0เลเวล1เลเวล2เลเวล3ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะ ถึงเลเวล max นะครับ step ที่3วน loop ครับวน loop จนกว่าจะเลเวล max นั่นแหละ ก็คือ สะสมความรู้ แล้วก็ลองลงทุนในสิ่งที่มันเหมาะกับความรู้เรา ไปเรื่อยๆ วนงี้ไปเรื่อยๆ เสี่ยงมากขึ้น เพิ่มความรู้มากขึ้น และผมเชื่อว่า รายได้ ผลลัพธ์กำไรเนี่ย มันจะมากขึ้นแน่นอน เพราะว่า มันมีทั้งความรู้และก็ประสบการณ์ ที่พร้อมจะเสี่ยง ในสิ่งที่ เสี่ยงมากขึ้นนะครับ การสะสมเงินเนี่ย ผมจะสะสมโดยการ DCA ก็คือเก็บ ทั้งเงินทั้งความรู้ทีละเล็กทีละน้อยทุกวัน ผมเชื่อว่ามันจะช่วยให้ ความมั่งคั่งผม ปรากฏขึ้นมาอย่างแน่นอน ขอบคุณครับ